ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ได้ยินเนาะชัดเจนเนาะ
ชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
ชัดแจ๋วอยู่ดีสำบายเนาะจ้าเนาะ
อ๋อก็อยู่ดีมีแฮงคือเก่านี่ล่ะ
อยู่ดีมีแฮง โอ้ยเลขเตะเลขเตะ
โอ้ยคักโพดว่าคักงวดนี่คักคักคักมันขนคักมาขนมาเนี่ยซีเต็มรถบรรทุกออกกอกทั้ง
คัก เงืดไหลเนาะ
หน้าทั้งหลัง
คนเลขสี่มาย่างคักเลยจังว่า
ขนเด็กซีมาคักมาแน่อยู่เนาะ
เอ้าว่าเป็นหยังสู่ต่อตัวเลียดนักสู้เนาะเฮาก็ได้ งวดนี้ได้มาแล้วเนาะ
งวดนี้แหละแก้ตัวใหม่แก้มือใหม่แก้มือใหม่
แก้มือใหม่เนาะจ้ะแก้มือใหม่บ่เป็นหยังสู่ต่อจากสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดจ้า
คิดว่า คือสิ่งมันซ้ำนี่แหละมันส่งเบิด
เบิดลิ้นแล้วแม่นบ่ให้ซ้ำนี่แม่นบ่
ขี่เบี้ยแล้ว แม็กแม็กครับหมดแม็ก เหลือแต่เลขฝันเลขฝันมันสิว่าจังไดบ่ฮู้นะ
ค่ะ เพิ่นฝันอยู่บ่จ้า
อ้าวเราบ่ค่อยสบายทุกมื้อนี้เราก็บ่ค่อยฝันดอกฝันอยู่แต่ว่าฝันบ่ปานนั้นล่ะฝันแบบบ่สบายอะฝันบ่สบายปานใด้
โอ้ อืม โอ ค่ะมันจ่อๆคือว่ามื้อเลขออกเพิ่นฝันก็เว้าสู่ฟังนี่เด้อ
ช่วงนี้เพิ่นกำลังกินเจอยู่ก็
อืมจ้าช่วงนี้สถานการณ์กินเจเนาะ
แม่น
อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะได้บุญหลายๆจ้ะเอากะซั่นเฮาไปตามต่อนี่ล่ะเลขสูตรจ้า
ครับ
ค่ะวันที่1พฤศจิกา2566จ้า
บนครับบน
บุญจ้า
19
19
ว่าเดี๋ยว10แล้วมันดังโหด0เอาหัวมันดอก
1กับ9นี่เลขแล่นบ่จ้า
แม่นครับเลขแดน
เลขวิ่ง1กับ9จ้า
เน้นที่1ก็ได้
ฟันไปที่1เด้อจ้า
จับคู่19
19
13
13
89
89
เฮ้ยเดี๋ยวแม่นละเอา83
83
4คู่
จ้าสี่หาง
ข้างล่าง
จ้า
ครับ เอาเน้น1กับ3เฮ้ย
เน้น
13กับ83
13กับ83เด้อเลขเน้น จ้า
เรียกว่าคุณตาออกไงล่ะเนี่ยมัน <laughs> หาพี่บ่าวว่า
บ่เป็นตาออกแต่มันสิออก แม่นเลขผีบ้ามันมักออกเลขผีบ้า จ้า
ข้างล่างครับ
ล่างจ้า
5 6
5กับ6จ้า
เน้นที่6
ฟันไปที่6จ้า
จับคู่62
62
65
65
95
95
90
90
ฟันที่65
ฟัน65
ครับงวดเสียวแค่6หางเดียวละมันหน่อยพวกก็เลยเอาไว้ใส่ครบ4หางซะ
ค่ะ อุ้ยงวดนี้เลขน้อยเนาะบน4ล่าง4
จริงๆข้างล่างนี่เป็นไปได้กับ62 65เท่านั้นแหละมันนั่นเนาะเพราะหลักเก้านี่หลักเก้ามันดับ
อืม
ล่างมันดับแต่ว่าหมอมาใส่เสียดอกมันพอโลมา
โอ
พอโล้มาเนาะ
จ้า
เอามาประดับบารมีซื้อ
จ้า
เอาลองเบิ่งครับแล้วก็หลักร้อยครับหลักร้อยที่น่ะ
เน้น หลักร้อยหลักร้อยจ้า
หลักร้อย8095
8095
เน้นที่0
เน้นไปที่0
นะ0บัก0มาขังมากับมาหลักร้อยละ
0มาแรงค่ะงวดนี้
ขันมาหลักร้อยครับหลักศูนย์
ว่าสันติมาถึงนี่หลักร้อยแท้ๆ
เน้นที่0กับ8
เน้นไปที่0กับ8จับ3ตัวให้บ่จ้ะนี่
จับครับจับ
จ้า
013
013
813
813
083
083
883
883
มันจะเบิ่นมาข้างในเพราะว่าหันเบิ่นลางสองเทื่องวดซ้อนมันห้ามมันเบิ่นข้างหน้าสองงวดซ้อนด้วยกันเอาลองเบิ่ง
แม่ แม่นอยู่เนาะ
ตรงนี้แหละครับ
งวดก่อนหน้านั้นก็ออก202เนาะ งวดว่าหันออก 446เอาคิดเบิ่งโลดเลขจะออกแปลกๆ
แม่น นะทางวันนี้มาไอ้ นั่นพักนี้มันเจ็ดคือไอ้ ปั่นมันข้างๆหมดแล้ว มันออกไปทั่วนะคือยังต่างประเทศต่างไอ้บ้าน เพื่อนบ้านเนี่ยมันออกไปแบบ
จัง
ไปค่ายกันเนี่ยออกอยากคิดอยากออกคิดอยากเฮ็ดอยากออกยังไงก็ออกจังซี่นะ
คือเพื่อนบ้านก็ออกแปลกๆติจ้า
บ่จังซี่แล้วมันเป็นแต่ออกเบิ่นกับเบิ่นสองงวดซ้อนสามงวดซ้อนก็มีกัน
คิดว่าปีนี้สิเบิ้นเบิดปีล่ะคิดว่า
จักอันนี้ก็บ่จักกันเด้อเนี่ยแต่ว่าเลขงวดนี้ศูนย์กันมากมาได้หลักร้อยแล้วครับ
โอ้แต่ว่าสำนักใดก็ศูนย์มาแรงเด้อจ้ะ
ศูนย์มาแรงอยู่แล้วมีผมก็เบิ่งเห็นก็เบิ่งก็มี08 07จังบุ
จ้าแต่ว่าทางเซียนว่ามันสิมาหลักร้อยก็มันมาได้
มาได้กันว่าหลักร้อยครับหลักศูนย์นี่เลขในล็อกผมนี่ เลขในล็อกผมเนี่ยผมจะมีเลขอยู่40ตัวล็อกหนึ่ง
จ้า จ้า
งวดหนึ่ง เลข40ตัวนี่ออก ออกปีหนึ่งหลุดประมาณบ่เกินสามเทื่อ
จ้า แต่ว่ามันก็ 40 ตัวแม่นบ่จ้า
40 ตัวเข้าทุกงวดครับ เข้าทุกงวด
ค่ะ มันเป็นเลขล็อกแม่นบ่
ครับ นอกจากจับถืกบ่จับถืกหั่น ล็อกมันมีเลข ล็อกวันอังคาร ล็อกวันจันทร์ ล็อกวันจั่งซี้นะ แล้วก็เลข 1 ถึงเลข 10 จั่งซี้
จ้า
สมมุติว่าคันเฮาได้เลขไหนมาตรงๆ ตัวหนึ่ง เน้นๆ ที่มันมาแท้ๆ น่ะ ถืกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
จ้า
มันสิบ่เคลื่อน บ่เคลื่อน มันสิบ่เคลื่อน เพราะว่าเลขของนี่มันเป็นล็อก มันเป็นเลขล็อกที่ว่าศูนย์ก็มีอยู่ มื้อหนึ่งก็มีสี่ตัวจั่งซี้นะ ศูนย์จ้ะ
จ้า
มื้อหนึ่งวันหนึ่ง วันอาทิตย์จ้ะ เฮาก็ไล่ออกมามีศูนย์หยังแน่ ลางเทื่อมีห้าคู่ ลางเทื่อมีสี่คู่ ลางเทื่อมีเจ็ดคู่จั่งซี้ คันได้ตัวเดียวนี่ เมื่อวานสิมัด ถ้าหลักร้อยบ่ถืก หลักร้อยบ่ถืก คันมาหลัก 10 กับหลักหน่วยนี่ถืกล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ โอ้ เนาะ แต่ว่าก็
มันจะมี 40 คู่
จ้า 40 คู่ คันผู้ใดอยากได้ก็สามารถโทรไปหาได้เนาะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะปักให้ คันว่าลงก็สิว่าหลายตัวจั่งซี้แหม เฮาก็เอาแต่เน้นๆ เข้าก็ตื่มโลดจั่งซี้แหมจ้า คันบ่เข้าก็หลุดก็สู้ต่อเนาะ
แม่น แต่ว่า 40 คู่นี่ผมรับประกันว่าถืกแน่นอน ปีหนึ่ง ปีที่แล้วนี่หลุด โอ้โห สองเทื่อมั้ง หลุดสองมื้อ
จ้า
หลุดสองงวด หลุดสองงวด ปี 66 เอ้ย ปี 65
จ้า
เนี่ย ปีนี้หลุดแล้วสองงวด
จ้า ก็
หลุดแล้วสองงวดปีนี้
มอสิ้นปีแล้วเนาะ
หลุดแล้วสองงวด
ค่ะ อยาก
ส่วนมากนี่หลุดต้นปีนั่นละ หลุดต้นปีนั่นละ ส่วนมาก
ค่ะ ถ้าแม่นว่าผู้ใดอยากได้ก็ติดตามตามเบอร์โทรเนาะ สาวบ้านนาสิปักให้ หรือว่าช่องลัคกี้ช้างเนาะ ตามนี้ ถ้าแม่นจั่งใดก็แอดไอดีไลน์
โทรเข้ามา เพราะว่าไอ้เลขตัวนี้นะ เลขตัวนี้สามารถที่จะเอาไปตัดดับออก อันนี้เลขดับมันแม่นตัดออกไปเลยครับ รับรองโอเค
จ้า
ตัดตัวถือ
ค่ะ ค่ะ
คือแน่นอนครับ ส่วนมากมันเข้ากับสิเข้าตรงๆ
จ้า
ส่วนมากนะ แต่ส่วนน้อยก็เข้าแบบกลับ
จ้า กะ
บางงวดก็สอง บางมื้อก็สอง ไปบางงวดก็สอง ออกสองทั้งบนทั้งล่างสินะ
จ้า หรือว่าเพื่อนบ้านสนใจก็สามารถโทรได้เนาะ เพราะว่าทั้งมีทั้งเพื่อนบ้านให้ไว้เป็นแนวทางนำ
เพื่อนบ้านก็โทรเข้ามาเลยครับ
จ้า ตามเบอร์โทรเดี๋ยวสิปักให้คือเก่า
เป๊ะวันจันทร์นี่
จ้า วันเวลาค่ะ โชคหมานงวดนี้ก็ให้ได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้หมานนำเด้อจ้าเด้อ
มันมานำกันงวดหนึ่ง ค่ะ มาจะดับหนึ่ง
ค่ะ จ้า
โดยเฉพาะลางครับ
ค่ะ
มั่นใจอยู่
มั่นใจลางค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ